อินโดนีเซีย ลุยแจกวัคซีนโควิดทั่วประเทศ คาดใช้ สิบห้า เดือนฉีดครบทุกคน สำนักข่าวคอมพาสในอินโดนีเซีย รายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐของอินโดนีเซีย เริ่มแจกจ่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ซิโนวัคไบโอเทคจำกัด บริษัทด้านวัคซีนจากจีนเป็นผู้พัฒนา ไปยังพื้นที่ทั้ง สามสิบสี่ จังหวัดของอินโดนีเซียแล้วตั้งแต่วันที่ สาม มกราคม คอมพาสรายงานโดยอ้างอิงให้คำสัมภาษณ์ของนางซิติ นาเดีย ทามิซี โฆษกด้านวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียอีกว่าการแจกจ่ายวัคซีนนี้จะทำควบคู่ไปกับการทดลองวัคซีนและจะเริ่มฉีดวัคซีนได้ทันทีที่หน่วยงานที่กำกับดูแลอาหารและยาของประเทศอนุมัติให้ใช้วัคซีนได้และอนุญาตให้ใช้วัคซีนเป็นการฉุกเฉินด้านนายบูดี กูนาดี ซาดิกินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียออกแถลงการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ สอง มกราคมระบุว่ากระบวนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งประเทศนี้คาดว่าจะใช้เวลาถึง สิบห้า เดือน ซึ่งช่วงแรกจะเน้นไปที่บุคลากรการแพทย์ของประเทศที่มีประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน